มาเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องกันบ้างครับ หลังจากที่ผมเรียนให้ทราบว่าในห้วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า นี้ จะมีฝนตกในส่วนของภาคเหนือกระจายกันไป ที่จังหวัดตากครับ ฝนตกต่อเนื่อง เป็นเหตุให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่บ้านเดอลอปอบอตำบลแม่ละมุ้งอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ ในห้วงวันที่สิบขอไว้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ครับตั้งแต่ช่วงเย็นๆที่ผ่านมาเกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากน้ำป่าไหลหลากบริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนแม่ฟ้าหลวงบ้านเดินลอปอบอตำบลแม่ละมุ้งอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก เข้าท่วมบ้านพี่น้องประชาชนระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรปภ.ประจำจังหวัดครับได้ประสานอำเภออุ้มผางทราบว่าปัจจุบันนี้แม้ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ระดับน้ำลดลงแล้วแต่ยังคงมีฝนตกในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแจ้งให้อปท.ในพื้นที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมดำเนินการสำรวจความเสียหายและรายงานความเสียหายให้ผู้บังคับบัญชาทราบเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้อง ที่เดือดร้อนจากอุทกภัยต่อไป